โอเคครับผมก็อยู่กับผมนะครับโรมีโอราอูนะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับว่าการตั้งนะครับมาโครเมาส์อุ้มศพเพื่อนใน FiveM นะครับทำยังไงนะครับส่วนมากที่พบปัญหาก็คือนะครับ เวลาจะอุ้มศพเพื่อนนะครับอุ้มไม่ติดบ้างนะครับเพราะว่าต้องเสียเวลาเดินหรือว่าต้องเสียเวลาเล็งแป้นพิมพ์ก่อนนะครับค่อยไปกด F9 นะครับโอเคก็เสียก็ประมาณนะครับมาเราก็จะมาดูครับว่าทำยังไงนะครับมาเปิดแอปเมาส์ก่อนเลยครับของผมก็จะเป็นLogitech นะครับ102นะโอเคเปิดมาแล้วใช่ไหมครับเรากดตรงนี้นะเราจะตั้งตรงนี้นะครับตรงนี้นะโอเค ไปกดตรงนี้ครับข้างล่างครับนี่ตั้งชื่อมาโครนะครับตั้งชื่อเมาส์ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมจะเขียนคำว่ามาโครนะครับแล้วก็ไปอันแรกครับผมแล้วก็ไปกดบวกครับไปสีแดงครับ แล้วก็กดF9 นะครับแล้วก็ Enter นะครับแล้วก็กดstop ได้เลย แล้วก็นะครับผมก่อนขั้นตอนต่อไปก็คือกดบวกนะครับการตั้งค่า delay หรือว่าความเร็วเมาส์เวลาจะอุ้มปุ๊บมันจะติดปั๊บอย่างนี้นะครับ ก็ไปอันแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีการ delay นะครับเราตั้งทั้งหมด20หมดเลยนะครับ โอเค นี่ก็20นะครับอันนี้ก็20ครับแค่นี้นะครับแล้วก็กด save ได้เลยครับพอ save เสร็จ คุยเหี้ยพอ save เสร็จใช่ไหมครับผมก็จะไปนี่ครับนี่นะ ที่ผมเอามาเมื่อกี้ครับมันก็มี2อันนะครับก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ลากใส่ตรงนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมแค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วครับลองไปใช้ในเกมดูนะครับ let's go ขอบคุณที่มาดูครับแล้วกูจะ let's go ทำไมเนี่ยนั่นแหละ